โหทุกคนเนาะ แบบแรกที่เห็นคิดว่าเป็นคน <laughs> คิดว่าเป็นคนแท้ก่อนี่นะเพราะว่าเพิ่นหันหลังมาดิเนาะ โอ
มัมมี่เนี่ย้
อันนี้คืออย่างบาโบ
มัมมี่อันนี้คือบ้านผีสิง
ว้าวบ้านผีสิงโอ้โหสาววอนมาได้เห็นครั้งแรกเด้อทุกคน
โอ้ย
อุ้ยทุกคน
ลึกเลย
โอ
บ้าน้ผีสิงสาวร
โอ้โห ทุกคนเบิ่งดอกไม้ก็สวยสวยเบิ่งไหม การตกแต่งเนาะโอ้โห เฮ้ยน่ากลัวเนาะทุกคนเนาะ ป้าสถานที่นี่คือแบบ
สมจริงเลยล่ะ
โอ้โห อุ้ยน่ากลัวอุ้ยสาวอนยานทุกคน โอ้โห โอ
สม้จริงเลยนะสาวรอันนี้คือสมจริงอันนี้คือมัมมี่
ย
อันนี้เป็นบ้านผีสิงนะฮะสาวรล่องล่องเข้าไปจังไงวะ
บกา
ฝรั่งต่างชาติ ตรงนี้ก็จะเป็น้ชิงช้าสวรรค์
โอ ป้าทุกคน มีเอ่อ แมงมุมเนาะทุกคนอุ้ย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 ทางเทิง ทางเทิง เฮ้ยน่ากลัวด้วยโอ้ย ถ้าเห็นตอนกลางคืนนั้นยิ่งจะน่ากลัวทุกคน โอ้แมงมุมตัวใหญ่ใหญ่ทุกคน โอ้โห โอ้ ว้าคนหลายแหงทุกคนเลย ว้าว โหทุกคนแมงมุม โห โอ้ทุกคน น่ากลัว โห ครั้งแรกเนาะที่สวรได้มาเห็นแบบนี้ทุกคนเนาะ ป้ามีแต่ชาวต่างชาติเนาะทุกคนที่มาเที่ยวเมืองไทย สุดยอดเลยไทยแลนด์ทุกคน โห ขนาดต่างชาติยังทึ่งทุกคนเลย ว้าว เนาะทุกคนมีแต่ชาวต่างชาติเลยที่มามาเที่ยวเมืองไทยเนาะทุกคนเนาะ โห
สมจริงเลยได้สาวว่าเลย
เนาะสมจริงโอ้มีเบื้องนี่นำเนาะ โอ้ ป๊าดครั้งแรกที่ได้เห็นแบบนี้ ป๊าดคือขนาดเลยทุกคน ถ้าเป็นตอนมืดๆแล้วนี่ยิ่งน่ากลัวเนาะทุกคนเนาะ
มาผู้เดียวนี่บอกว่าแลนเลยแล้ว
แม่น ขนาดเห็นตอนนี้เนาะยังไม่ได้มืดยังน่ากลัวแล้วทุกคน ว้าว
แต่พรุ่งนี้น่าจะพาสาววอนไปที่ท่าเรือเอเชียทีค
ครบรถเลยเนาะทุกคนเนาะ
นี่ม้าหมุนสาววอนเฮ้ยมันมาหมุนและชิงช้าสวรรค์ได้เนี่ย
ชิงช้าสวรรค์ทุกคน ชิงช้าสวรรค์ใหญ่สูงทุกคนว้าวนี่เนาะ โห ค่ะมีนักท่องเที่ยว หลายขนาดทุกคนคนหลายหลาย โห ลองย่างไปทางด้านนั้นบ่
ลองเพลงด้วย
โหทุกคนใหญ่ขนาดพุทธเสาสิงซาใหญ่ใหญ่ทุกคน ว้าว ตอนนี้กำลังหมุนอยู่เนาะ โหบ้านผีสิงทุกคนอุ้ยสาวบอนเห็นครั้งแรกทุกคนเนาะ สมจริงแฮง เมืองไทยเนาะจัดอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดเลยเบิ่งแม่ทุกคนมีแต่สาวต่างชาติที่เพิ่นมาท่องมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ โอ้นี่เนาะทุกคนเนาะ บ่ธรรมดาเด้อเนาะทุกคนเอ้ยสาวอนโชคดีที่สุดที่ได้มาเห็น เนาะทุกคน อันนี้คือรูปปั้นเนาะ คือหุ่นเนาะทุกคน โอ้ โห สุดยอดเลย เมืองไทย โหนี่ก็สมจริงขนาดทุกคน ว้าว สวยมาก ว้าทุกคนคนหลายแหง สุดยอด
นี่อย่างอลังการเลยน้องเอ๋ย
โอ้ โอ้ทุกคนนี่เนาะ มีแต่ฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยทุกคนเนาะ ฉายแลนด์ทุกคนไป อ่าเดี๋ยวสาวอนจะเก็บ ภาพบรรยากาศเนาะให้ทุกคน ได้เบิ่ง
สาวลองลองบ่
อ่า บ่
ฮะ
<laughs> มื้อหน้าก่อน <laughs>
โอ้โหหาโอกาสยากเลยเนี่ย
แต่ว่าเอ่อแต่ว่าแบบคือวิวทรงที่สวยดีเนาะ อยากอยากลองอยู่ทุกคน
สาวอนมึงแหละ มีแต่คนฝรั่งต่างชาตินะ
อืม เนาะ โห
นั่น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  ติดแอร์เย็นเจี๊ยบ
มีแต่ฝรั่งเนาะ โหทุกคนซิงซ่าแบบติดแอร์ทุกคนเนาะ โหบ่ธรรมดาแล้วก็ใหญ่ใหญ่ทุกคนเนาะคุณเนาะ ป๊าดเมืองไทยสร้างแบบอลังการขนาด โหทุกคน โหทุกคน บ้านผีสิงเนาะทุกคนป้ามีคนเอ่อเข้าไปเบิ่ง เนาะ อันบ้านผีสิงนี่แบบว่าเขาก็ได้แบบเอ่อซื้อตั๋วเข้าไปเบิ่งอ๋
ซื้อซื้อซื้อ
อ
เนี่ยเก็บ
จะ
สามร้อยบาท
อ๋อนี่เนาะทุกคนซื้อตั๋วเข้าไปเบิ่ง โหแบบเขานั่งอันนี้เข้าไปแมันบ่ นั่งกระเซ้าอันนี้เหรอ
นี่เลยกระเช้าเลยเข้าไปเลย
โอ
แล้วก็จะไม่มีผีต่างๆนะ
้ โอ้น่าตื่นเต้นเนาะ
ผีต่างประเทศ
ว้าว
ร้องกรี๊ดเลยแหละ
โอ้โห เฮ้ยน่าตื่นเต้น
ขนาดนี้ยังสมจริงเลยเนี่ย ข้างในจะขนาดไหน
ว้าอยากเห็นดิ
นะ
ค่าตั๋วเท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อย
ไม่เข้าไปร้องกรี๊ดแล้ว ยังไม่เข้าไปร้องกรี๊ดเลยสาว
<laughs> อุ้ยอยากลองดิ
นะ
เนาะ
สามร้อยบาท
ลองบ่
โอ้
โอ้
โอ
แต่ว่าเบิ่งข้างนอกนี่ก็แบบว่าน่ากลัวแล้วว้ายต้องขี่ไปไกลๆเห็นบ่
้ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ โอ้โห ว้าทุกคนมีแต่สาวต่างชาติเลย
แค่เห็นกับเป็นตายานแล้ว ลองบ่
ค่ะ อยากลองอยู่ก่อน เดี๋ยวเนาะเบิ่งเบิ่งเวลาก่อนทุกคน
อ่า
โอ
อุ้ย้ ไปเถอะย่าน
ไปยานเนาะ เบิ่งข้างนอกกันอย่างยานละอันนี้นะเป็นตายานแหงนะ อันมัมมี่มัมมี่บ่
แมนแมนนี่แหละมัม้มี่
โอ ทุกคนเลย น่ากลัว
มี่หมอเล่นไม่ดีอย่างเลยเนี่ย
อืม
หรือ เป็นผีอีกอย่างเนาะพี่น้อง
โหทุกคน สวยอลังการแฮง นี่เนาะทางนี้ก็จะแบบเป็นทางขึ้นเรือเนาะทุกคนเนาะโอ้โอ้โหทุกคน แสงสวยมาก ว้าว มีแต่สาวต่างชาติทุกคน มีแต่ฝรั่ง โอ้โหโอ้คนหลายแท้ทุกคนคนหลายแฮงทุกคนเลย ว้าว
ยังบ่หลายยังบ่หลาย
ยังอยู่แม่นบ่โอ้โห แต่วิวสวยมาก โอ้
ขออนุญาตฝากช่องน้อยๆนี้แหน่เด้อสาววอน Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาววอนแหน่เด้อสำหรับไผที่ว่าใจดีมีน้ำใจ อยาก support อยากให้กำลังใจสาววอนก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้เลย ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเจอกันคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย